สวัสดีครับผมสุเลิศฤทธิ์ศรีพจนาถนะครับ ชื่อเล่นชื่อเป้ครับ จบ คณะวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพจากสถาบัน การพละจังหวัดชุมพร ก็ปัจจุบันนี้เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับปลูกต้นกระบองเพชรหรือแคคตัสนั่นเอง นะ ครับก็ ทำไมถึงเป็นเป้แคคตัสได้นะครับแน่นอนผม ไม่ได้มีความรู้มาก่อนนะจบวิทยาศาสตร์การกีฬาและสุขภาพ นะแล้วมาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ได้ยังไง เกิดจากการที่เราได้ไปศึกษาเรียนรู้ หลายๆที่นะที่แรกก็ได้เข้าไปเรียนรู้ทางง่ายๆเลยทาง Google Map นะเปิดเข้าไปดูในเรื่องของการ Google นะพิมพ์ได้เลยว่าต้นกระบองเพชรหรือการเพาะเมล็ดการกราฟไม้นะเราก็ศึกษาทางคอมพิวเตอร์ได้เลย อินเทอร์เน็ตนั่นเองนะมันก็สามารถทำให้เราเนี่ย มีความรู้ได้อีกช่องทางหนึ่ง นะแล้วก็ได้ อีกส่วนหนึ่งนะผมก็ได้ไปเรียนกับท่านอาจารย์ท่านหนึ่งที่จังหวัดเพชรบุรีนะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกไม้การเพาะเมล็ดลงมือปฏิบัติจริงนะฮะ ทุกอย่างคือทำจริงหมดเลยนะฮะด้วยการ ลงหน้างานแบบปลูกจริงทำจริงกราฟไม้จริงเพาะเมล็ดจริงนะเขาเรียกว่าภาคปฏิบัติ นะก็ไปเรียนรู้กับอาจารย์ทอมจังหวัดเพชรบุรีนะหลังจากการที่เราได้กลับมาไปเรียนรู้นะกลับมาสงขลานะผมก็กลับมาทำถูกบ้างผิดบ้างตายบ้างไม้สวยงามบ้างนะมันก็คือ เขาเรียกว่าได้ลองผิดลองถูก ในกับตัวเราเองจนเกิด ผลลัพธ์หรือทำซ้ำจนเกิดผลลัพธ์นั่นเองทำซ้ำๆมันก็จะทำให้เรามีประสบการณ์มากขึ้นนะครับ หลังจากการที่เราได้เรียนรู้มากขึ้นนะเราก็ได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับผู้ประกอบการรายใหม่หรือสตาร์ทอัพของสสว SME นะผมก็ได้เข้าร่วมโครงการในรุ่นที่1นะครับก็ได้ไปเขียนแผนการตลาดนะครับได้ไปมองเห็นในเรื่องของโมเดลของธุรกิจซึ่งมันสามารถโตแล้วก็ยิ่งใหญ่ได้นะครับซึ่ง รุ่นที่1ผมได้เข้าไปเรียนรู้แล้วก็ผมได้ผ่านใน100กว่าร้านค้าของ ผู้ประกอบการรายใหม่ SME นั่นเอง นะครับ หลังจากการที่ผมได้เข้าไปเรียนรู้ศึกษาได้ข้อมูลมากขึ้นจนทำให้เราเนี่ยมีประสบการณ์ที่ดีนะฮะแล้วเราก็เข้ามาแล้วเราก็กลับมาพัฒนาตัวเองมากขึ้นจน เรามีผลลัพธ์ที่ดีนะครับ ครับก็ผลงานที่ผ่านมานะเป้ ได้ออกหรือได้สัมภาษณ์สื่อ ไม่ว่าจะเป็นในช่องของ YouTube ช่อง นักข่าว ช่อง 11 ช่องไทย PBS นะครับ อันนี้เป็นได้ให้ความรู้แล้วก็ให้สัมภาษณ์ในส่วนของ ที่มาของเป้แคคตัสนะก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ให้พวกเราไปติดตามชมได้นะครับ ส่วนโปรเจกต์หรือผลงานที่ล่าสุดที่ผ่านมามันเป็นงานที่ใหญ่มากสำหรับผมนะครับ ชื่อว่างาน World Plant and Cactus Fair ภาคใต้ครั้งที่1นะซึ่งจัดขึ้นที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ชั้น 5 นะมีพื้นที่มากกว่า 3,000 กว่าตารางเมตร ซึ่งในฮอลล์เนี่ยเรามีมากกว่า 300 กว่าร้านค้านะครับ ซึ่งผมมองแล้วว่ามันเป็นภาพงานของภาคใต้ มันเป็นภาพงานที่ยิ่งใหญ่นะซึ่งผมได้จัดงานครั้งนี้เป็นครั้งที่ 1 ร่วมกับทีมงาน นะครับ แล้ว งานในงานเนี่ยผมบอกได้เลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะเราจัดในส่วนของไม้ใบนะครับ แล้วก็มีในส่วนของแคคตัส นะแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ตกแต่งบ้านและสวนนะครับ รวมทั้งของอร่อยภาคใต้ 10 ร้านค้า นะ ซึ่งงานในครั้งนี้ผมได้เชิญรองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้มาเปิดงานในครั้งนี้ด้วยทำให้งานมีความ สมบูรณ์แบบ มีงานออกมา มีผู้คนให้ความสนใจมากนะครับ อยากจะมาร่วมงานในครั้งนี้ ซึ่งงานโดยรวมแล้วออกมาดีมากนะครับ งานครั้งนี้ บอกได้เลยว่าทำให้คนในภาคใต้นะครับ มีกำลังใจในการที่จะปลูกไม้ มีกำลังใจที่จะพัฒนาสายพันธุ์ ต้นไม้ให้กับ ชาวต่างชาติ ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าผมเชื่อมั่นว่า ถ้าโควิดหรือประเทศ เพื่อนบ้านได้เข้ามาเที่ยว งานในอำเภอหาดใหญ่หรือภาคใต้ของเรานะผมเชื่อว่าชาวต่างชาติให้ความสนใจอย่างแน่นอนนะเพราะว่าวันนี้ ต่างชาติเราชอบต้นไม้ของประเทศไทยมากนะเพราะว่าคนไทยเราได้ผลิต ต้นไม้ที่มีคุณภาพและมีความสวยงาม มีความแปลกใหม่ให้กับต่างชาติได้อย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราลองติดตามโปรเจกต์ใหม่ที่จะเกิดขึ้นใน สิ้นปีนี้นะครับ เราจะมีงาน World Plant ดีๆ เกิดขึ้นครั้งที่ 2 อย่างแน่นอน ให้พวกเราติดตามไปด้วยนะครับ